เริ่มเกมมา กดแบนไม่ติดปะ ชื่ออะไรนะครับฮายาหลุดเล่นฮายาไม่รู้ฮายาหลุดผมก็เล่นฮายา อ่ะวิธีการเดินเกมฮายานะครับผมเริ่มจะมีสติแล้วมือเริ่มอุ่นๆแล้ว ผมจะฟาร์มเป็นเลสก่อนนะฟาร์มสองหลุมนี่นี่ก่อนนะครับ Hayabusa ฮายา skin นี้สวยมากจริงครับน้องชายแมนยูเราจะรอดไหม รอดมั้งพี่ ไม่รู้ไม่อยู่ อ่าเราเจอจูเลียนนะครับเช็ค spell ก่อนเด้อ flicker สี่ตัวนะตอนนี้ เดาไม่ยากดูไม่ยากนะ บางตัวที่แบบใช้ spell หลากๆหลายๆกันบางทีเราก็งงเลย ตัวหนึ่งสะท้อนตัวหนึ่ง flicker ตัวหนึ่งชาระอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ flicker สี่ไม่ต้องอะไรมากมาย อยากฟาร์มไว้ทิ้งเงาอันนี้ไว้นะครับเมื่อกี้ จะได้สลับมาเลยแล้วก็เงาเราจะได้ cooldown ต่อด้วยนะ จะได้เอาไปเล่นริโพตรงนี้ทันนะครับ ถ้าเราไม่เงาตรงเมื่อกี้เราจะไปเล่นริโพไม่ทันเด้อเนี่ยถ้าไม่เงาตรงที่สีเขียวเมื่อกี้แต่ซูโยจะฟาร์มไปเอ้ยจูเลียนนี่หว่าไม่ใช่ซูโยซูโย เอ็กซ์ พี เหรอ แนวไหนนี่ แต่ผมไม่รู้ว่าจูเลียนเขาฟาร์มลายไหนวะ
Goes where suffering
ยังไม่สี่เลย มีโอกาสจบบนนะจูเลียนจบเอลขวา ซูโย flicker มา
Different, but equally.
ดูไหมเรามาถึงตายเพราะว่าเรากดใส่หัวนะครับฟาร์มแดงก็ยังมี damage ตึงนึงนะ ซูโย flicker ไปแล้วจูเลียนอยู่กลางจูเลียนเวลสี่ จูเลียนมาลายนี้ ลายบนกลางสองตัว เราวนกลับไปฟาร์มข้างล่างก่อนนะครับไม่มีอะไรละ จูเลียนอยู่ซ้ายเด้อ เนี่ยเรามาเก็บเขียวนี้ก่อนนะถ้าเราฟาร์มสองหลุมมาเขียวตัวนี้เราจะเกิดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปเต่านะดูก่อนว่าถ้าป่าฝั่งตรงข้ามเปิดเต่าแล้วก็ไปเต่านะถ้า tank search ให้อย่างเงี้ยเราก็จะไปแต่แทงยังไม่ search เราก็จะเก็บ red ก่อนนะครับเราจะไม่เสียเวลาเดินไปนะถ้าแทงไม่ได้เปิด map ให้เรา มันไม่ใช่หน้าที่เราที่ต้องเดินไปนะครับเราจะเสียเวลาฟาร์มถ้าแทงเปิดเราค่อยไปแต่ถ้าเปิดไปตอนนี้เราช้าเราเลือกตี red แล้วเราก็ไม่ต้องปล่อยนะเนี่ยถ้าเขาเอาไปเราก็เลือกทำอย่างอื่นครับไปจบล่างไม่ก็ไปเวทบูนะ เรารู้ตัวช้าเราก็ปล่อยไปไม่ต้องฝืนจังหวะที่ตัวเองจะเล่นนะ เพราะยังไงก็แค่เต่าเดียวครับ เราเล่นจังหวะหลังเต่าก็ได้ ไปเกียร์ flicker แล้วก็ต่อมาเนี่ยเราถ้ามีจังหวะเก็บตกข้างหลังเต่าเนี่ยไอ้จูเลียนเขาไม่จบว่ะ แต่เราก็ไม่มีอะไรแล้วอะ เมื่อกี้ที่ผมจะบอกก็คือเราเวทป่าฝั่งตรงข้ามก่อนนะทุกครั้งเวลาที่เราถ้าเราได้เปรียบเราก็เก็บเขียวเล็กเขียวน้อยมานะเพราะว่าก็เหมือนตัดป่าฝั่งตรงข้ามไปนิดนึง ผมจะไปจบลายล่างแล้วเพราะว่า ไปหาพี่แมนนะพี่แมนเล่นฮาริด เขียวม่วงเมื่อไหร่จะได้ ฮานาบิออกดาบเกาะชิ้นแรกนะครับ สิบวิผมเมนติ ไอเกียวมาไม่มีฟิก เมื่อกี้ที่ผม ulti เลยเพราะว่าเบลลิกเขารู้งานนะ เพราะว่าเขาเห็นจูเลียน skill สาม skill แล้วนะครับ เราก็เลยเงาไป ulti เลย แมนโดน solo queue <laughs> แมนโดนฮานาบิโซโล่ เอ้าผมนึกว่าเขามี flick อาจจะเงาแปะเล่นๆ ต่อไปเราไปรองเท้า cooldown เด้อ เนี่ยเราก็เวทป่าฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ ถ้าเราได้เปรียบ นี่เก็บเขียวนี่ก่อนสู้อยู่อาจจะอยู่ลายนี้ ไม่รู้เขาเห็นเราป่ะนะ จูเลียนเก็บเขียวตรงนี้ ผมได้เขียวจูเลียนมานะสองตัวเลย โอ้โห ธนูดังซึก สิบห้าวิเต่าเกิด อาจจะไปจบ L ซ้ายก่อนนะ แป๊บหนึ่งผมเก็บเลือดตัวนี้แบบ สเกลโซนเต่ารอแล้ว จูเลียนสไลด์ สเกลรวบแล้ว เรายืนเซตตรงนี้รอก่อนนะ เรามีลาดอยู่ ผมไม่เช็ค แต่มันรวบไปแล้ว ไม่ค่อยน่ากลัว เล็ง damage เขาก่อนนะ แต่ผมไม่ควรไอ้นี่เลยวะ ไม่ควรเงาอ่ะ ไม่ควรเงาเล่น ไม่เล็ง ulti หรอ เก็บ blue ก่อนเด้อ ฮายาต้องใช้ blue เงาผมห้าวิ อุ้ยน่าสงสารจัง ผมมีจับอยู่เพื่อ ผมจะตีต่อแล้วผมเก็บกัดเอ้ยเก็บกดลานไว้ ที่ผมไม่เรียกสับจูเลียนที่ skill หมดตอนแรกเมื่อกี้เพราะว่าผมจะสลับเงา reset cooldown นะ
What should a ninja fight for? Hayabusa.
ไทเกียวถ่ายแล้ว ผมกดให้โดนหัวไทเกียวด้วยเลย เพราะว่าถ้าเรากดโดนหัวมันจะโดนหัวทั้ง creep ทั้งคนนะ เวลาถ้าเราจะกดเพิ่ม damage ก็มีรวบนะครับ อย่าไปยืนใกล้มาก จูเลียนเบิร์ด เนี่ยเมื่อกี้เราก็รู้ระยะ skill นะ เราเลยไม่ได้เดินแบบโค้งๆเข้าไปนะ เราก็อยู่ระยะที่ skill เขาไม่ถึงนะครับ แต่ก็ต้องระวังจังหวะพวกฟิกกง flicker ด้วย เพราะมันเพิ่มระยะได้นะ
Goes where suffering has.
เดิมๆครับ เวทป่าฝั่งตรงข้าม อยากตบเซซิลว่ะ ผมจะสับไว้ก่อนเลยเผื่อเขา flicker นะ เราจะได้เราจะได้กดตามเงาที่เราแปะไว้นะครับ ต้องดูว่า skill เอ้ยมันมีจังหวะฟงจังหวะ flick หรือเปล่านะ แค่เกียวมันจะไม่มีรวบ ไปแล้ว ป้อมกลางก่อนเลย เกอร์แล้ว
A higher spiritual state is my pursuit.
ผมจะไปเก็บบูแล้วผมจะลงไปล่าง
Weapon.
ปล่อยให้ลูคัสโซโล่ไปแล้วกัน ขอตั้งค่าหน่อยได้ครับขอบคุณครับเฮ้ยทันปะเนี่ย ขอบคุณครับ คุณซัมเมอร์ สำหรับของขวัญนะครับ
Needle guides.
เขาเรียกผลของ เอฟเฟกต์มันทำให้เราเล่นดีขึ้นไหมครับ มีส่วนเยอะครับ เอฟเฟกต์ skin ของเกมเนี้ยนะเกมอื่นผมไม่รู้อะแต่เกมนี้แม่งเป็น อย่างเราเล่นแฟนนีช่ำๆแต่ว่าเราเล่นได้แค่ skin สอง skin อะ skin เดียวแฟนนี skin อนิเมะ ถ้าเราไปเล่นไม่มี skin นะ เหมือนไก่อะ ถ้านาบิเอา flicker มาเนี่ยเรากดสับไปก่อนเลยนะมีไทเกลอยู่แอลขวา แต่ไทเกลเขาไม่มี flick เขาเพิ่ง flick ไปเมื่อกี้ เราก็มุดมาก่อนนะ เวลาทำอะไร แต่คนนี้เขายังไม่เคย flick หลบเราเลย สู้โยอยู่ขวา เต่าเกิด ผมปล่อยเต่าแล้วกัน รอ รอหลอดดีกว่า ขี้เกียจตีเต่า หลอดแปดนาทีนะครับคิดอยู่ว่าจะออกอะไรดีชิ้นต่อไป
What should a ninja fight for? Hayabusa.
ตัดฮิว ตัดฮิวตัดฮิวครับวะ
My blade goes where suffering.
ไอเกียน่าจะมีฟิกแหละ แต่ถ้าทีมตีก็ตีนะหลอดไอเต่าอะ ได้หมด เออบิดเลทผมร่วงอีกแล้วน่าเบื่อ
I win without
ฮานาบิล่าง ไอ้ flicker สี่ตัวใช่ปะผมไม่คิดว่าฮานาบิจะเอา flicker มานะนึกว่าจะเอาแบบตีวงตีไวมา basic ฮานาบิ ตึงจัดอุ้ย อือหือตึงจัดเกือบแล้วดีนะผมได้เลสด้วย ยังใส่หูฟังอยู่ สลับเงา reset cooldown ถ้าแปะโดนสลับปุ๊บปุ๊บเห็นปะทำได้
My weakness weighs me down.
แต่เจ็บนะ ตอนมันตอนมันเพื่อน เอ้า เวลลิก damage กระจิ้งหนึ่งแต่มันได้
I came to lay the evil bare.
รอ skill ยัดตัวมารับ wave นะผมจะเล็งเซซิลก่อน เซซิล flicker flicker ไปแล้ว รอจูเลียนหมดอะแล้วค่อยแปะ หมดแล้ว
A higher spiritual state.
โอ้ไม่โดน <laughs>
But
เฮ้ยจูเลียนซันเหรอเพื่อนโอ้โหผมไม่คิดว่าเขาจะเอาเนี่ย เซซิล flicker ไปแล้วนะครับด้วยน้ำมือเราเองเราต้องปิด เราต้องปิดเซซิล
When I lose my bearing,
มองหน้าไว้
guides me.
อ๋อ skill หนึ่งถ้าถึงมันจะติด slow นะผมเลย skill หนึ่งไปก่อนนะเมื่อกี้ เราทำให้เขาไม่มี flicker ด้วยตัวเองเราก็ต้องเอานะครับ ชิ้นต่อไป ไม่รู้จะขึ้นอะไรวะ แอบเขียวอ่ะ เงาไวจัดทำยังไง
I plummet into the deepest darkness.
ไม่ได้เกียวรอบแล้ว โอ้โหหรือว่าจะได้คิวจบ เงาตัวนี้ เงายังไงต้องบอกไงวะเนี่ยก็แปะเงาครับแล้วก็สลับซ้ายขวาอย่างเงี้ยมันก็จะ reset cooldown นะถ้าเราออก cooldown นะมันจะ reset skill หนึ่งถ้าเราสลับ
The higher spiritual
สองสองเงา
is my pursuit,
จบได้นี่
but also my weapon.
อ่ะไม่จบ ไปดีกว่า โจมตีบวกกายภาพแปะทุก skill ไหมครับโจมตีกายภาพบวกแปะแทบทุก skill ไหม หมายถึงอะไรครับหมายถึง skin เหรอหรือว่าอะไร ถ้า skin skin โหมด rank ไม่บวกนะครับบวกแค่โหมดคลาสสิกครับ คลาสสิกคือห้องธรรมดา อะไรอะเวทบูผมโอ้
I plummet into the deepest darkness,
มึนจริงๆ
seeking the truth.
ไปเอาไปไปบูฝั่งเขาดีกว่าเราต้องใช้บูนะ
What should I fight Hayabusa?
แต่เดินไปท่งๆไม่ได้วะเดี๋ยวเจอไทกงไทเกียว ต้องรอ skill สองนะ ชิ้นสุดท้ายเอาเป็นจอกก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยสลับของกันชิ้น สุดท้าย
My blade
รอได้จอกก่อนแป๊บ
where
เดี๋ยวไทเกียวไม่ลง ทำไปบนก่อน สักนิด ไปละเดี๋ยวไม่ทัน หลอดเข้ากลางละ ฮานาบิเซซิเลียมี flicker แล้ว ไม่มีคนเปิดโลกไม่เปลี่ยนนะครับ ไทเกียวฟิก เลงเซซิลน่าจะง่ายสุดเพราะว่าเขากัน wave หมด
I lose my
ฮานาบิ flicker อ้าวชิบหายเลย <laughs> ไม่มีใคร ulti เลย โอ้ my god
Team destroyed a turret.
ไม่จบ สวัสดีครับคุณนาม อยู่ที่มือไวไหม อยู่ที่มือไวด้วยครับ แล้วก็โทรศัพท์ด้วยแหละ โทรศัพท์ก็มีผลเยอะ แต่ตอนนี้เริ่มแหลกแล้ว เล่นไปเล่นมาแหลกอีกแล้ว ตอนเล่นแฟนนีก็สะบัดนิ้วไวอยู่นะ แต่หายาทำไม่ได้ เงามันไวเพราะ เอฟ พี เอส สูง กดกี่คนกด สามครับ
I came to lay the evil bare.
ใช่ครับ ไอโทรศัพท์ก็เกี่ยวนะ วันนี้จะเอาบูตลอดเลยเว้ย เจาะเกาะ น่าอยู่แถวนี้มั้ง
My
เฮ้ย ดูเรียนชอบส skill มั่วซั่วนะ ถ้าเขาไม่ประหยัด skill เราก็ซัดได้นะครับ ปกติส่วนมากเขาก็ไม่ส่องเล่นมั่วซั่วขนาดนี้หรอก ไทเกลอยู่ใกล้ๆมั้ง
I win without fighting.
ฮานาบิมันจะไม่มีฟิก
An enemy has been slain. Ally has been slain. You have slain an enemy.
ขอสับหน่อยครับ ทำไมพี่ไม่เปิดปุ่มใหม่ในเกม มันเกะกะเอาจริงๆไม่เกะกะ ลบนะแคปชั่นอะ เล่นเล่นอยู่เล่นอยู่ เดี๋ยวไปเล่นต่อละ โอ้โห โดนขโมย วี พี โดย แม่งขโมย วี พี